ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในงานมอเตอร์โชว์ 2022 ซึ่งในปีนี้ Yamaha ฉลองความสำเร็จด้วยตัวเลขการจับจองสูงสุดอันดับที่ 1 1,048 คัน แบ่งออกเป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก รถตลาดทั่วๆไปกว่า 800 คัน และบิ๊กไบค์อีก 200 กว่าคัน นอกจากนี้แล้ว Yamaha ยังคว้ารางวัลการออกแบบบูธและการจัดแสดงดีเด่น ปีที่ 16 ติดต่อกัน รวมถึงรางวัลสุดยอดรถต้นแบบ The Best Concept Bike ซึ่ง Yamaha ได้มีการนำเจ้า E01 สกูตเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาโชว์เทคโนโลยีที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง top speed ที่ทำได้กว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้เวลาในการชาร์จจาก 0 ถึง 90% ในเวลา 1 ชั่วโมงเท่านั้น รุ่นที่สร้างความฮือฮามากที่สุดของ Yamaha ในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ก็คือ XMAX SP Special Edition สีเทาที่มาพร้อมกับช็อคอัพหลังคู่ Öhlins ผลิตเพียง 4,000 คันเท่านั้น มาด้วยราคา 209,000 บาท ส่วน XMAX 300 สีใหม่ ปี 2022 ราคา 179,000 บาท และในงานครั้งนี้ XMAX 300 และ XMAX SP ทำตัวเลขการจับจองสูงสุดอันดับหนึ่งของ Yamaha กว่า 300 คัน ปัจจุบันนี้ XMAX 300 ขายในเมืองไทยไปแล้วกว่า 80,000 คัน สูงสุดอันดับหนึ่งของโลก มากกว่าทุกประเทศในยุโรป ซึ่งเป็นกระแสบิ๊กสกูตเตอร์ที่เกิดขึ้นมาอย่างร้อนแรงตั้งแต่ XMAX 300 เข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลายคนที่จับจอง XMAX 300 ตามร้านดีลเลอร์ทั่วประเทศ ยังคงต้องรอการผลิต เนื่องจากว่าเกิดการขาดตลาดในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา นับได้ว่ากระแสของ XMAX 300 ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับ XMAX SP Special Edition สีเทา ช็อคอัพหลังคู่ Öhlins ที่ผลิตขึ้นมาเพียง 4,000 คันเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยครับ โดยโช้คอัพหลังคู่ของ Öhlins คู่นี้ออกแบบมาเพื่อ XMAX โดยเฉพาะ หลายคนคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า Öhlins Asia ได้มีการตั้งบริษัทขึ้นในเมืองไทยของเรา รับผิดชอบการขายและการเคลมในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของ XMAX SP จะได้โช้คอัพคู่หลัง standard 1 คู่บรรจุใส่กล่อง ใช้เป็นอะไหล่สำรองในกรณีที่ต้องมีการส่งโช้คอัพหลัง Öhlins เข้ารับการบำรุงรักษา ซึ่งทาง Öhlins นั้นนะครับได้มีการรับประกันโช้คอัพหลังคู่นี้ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร โดยเจ้าของรถทุกคันต้องมีการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในการรับประกัน และต้องนำโช้คอัพหลังเข้ามารับการดูแลรักษา เพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับประกัน เมื่อครบระยะทาง 30,000 กิโลเมตร หรือ 3 ปี รุ่นที่มียอดจองสูงสุดอันดับที่ 2 ของ Yamaha ในปีนี้ก็คือ NMAX 155 ทำตัวเลขการจับจองได้มากกว่า 100 คัน อันดับที่ 3 Grand Filano Hybrid รถออโตเมติกรุ่นยอดนิยมที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของ Yamaha ในเมืองไทย ณ เวลานี้มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาครับว่า E01 สกูตเตอร์ไฟฟ้ามีจำหน่ายแล้วหรือยัง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Yamaha นำเจ้า E01 เข้ามาโชว์เทคโนโลยี เพื่อดูกระแสความนิยมของตลาด และเตรียมแผนผลิตออกสู่ตลาดในอนาคต ยังไม่ได้มีการจับจองหรือวางขายแต่อย่างใด ในช่วงแรกอาจจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับ Yamaha หรือว่าภาคเอกชนบางบริษัทที่สนใจ ก็อาจจะมีการเช่ายืมไปใช้บริการ ส่วนจะมีแผนวางจำหน่ายอย่างแท้จริงเมื่อไหร่นั้น ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับสำหรับ R15 Connected และ R15M Connected ABS Sport Racing ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ ก็ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเพราะว่าเปิดให้มีการจองออนไลน์ 100 คันแรก ปรากฏว่าใช้เวลาเพียงแค่ 8 นาทีกว่าๆ ไม่ถึง 9 นาที R15 จำนวน 100 คัน ก็หมดลงไปอย่างรวดเร็วครับ และหลังจากนั้นอีก 4 วัน ตัวเลขการจับจองของ R15 และ R15M พุ่งทะลุเกินกว่า 500 คันทำให้ Yamaha ต้องมีการหยุดการจับจองเพราะว่ารถที่เตรียมไว้ไม่พอต่อการจำหน่าย โดย R15 Connected รุ่น Standard 115,000 บาท R15M Connected ABS 135,000 บาท รุ่นสีพิเศษ Yamaha World Grand Prix 60 ปี สีขาวแดง 137,000 บาท ซึ่งในการจองครั้งนี้มีโปรโมชั่นสุดเร้าใจ ผู้ที่จับจองสามารถเลือกรับฟรีดาวน์หรือขี่ฟรี 90 วัน ฟรีประกันคุ้มครอง วงเงินสินเชื่อระยะเวลา 3 ปี จากวิริยะประกันภัย ฟรีหลักสูตรอบรมขับขี่ Sport Riding Skill จาก Yamaha Riding Academy และฟรีบัตรเข้าชมการแข่งขัน MotoGP Thailand กลางปี ในช่วงปลายปีนี้ที่สนามช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์จำนวน 2 ใบ โดยเป็นที่นั่ง grandstand ที่มีราคาแพง นอกจากนี้แล้วยังมีการจับสลากลุ้นรับทะเบียนสวย หมายเลข 1จำนวน 1 รางวัล รวมมูลค่าทั้งหมดกว่า 22,000 บาท ก็ไม่น่าแปลกใจครับที่ R15 และ R15M กับโปรโมชั่นสุดเร้าใจแบบนี้ จะสามารถทำตัวเลขจับจองได้สูงกว่า 500 คันในมอเตอร์โชว์ 2022 ครับ และในส่วนของ Big Bike ก็ปรากฏว่า TMAX 560 TechMax โฉมใหม่ล่าสุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใหม่ หน้าจอ TFT 7 นิ้วสีสันสวยงาม เปิดราคา 169,000 บาท สามารถทำตัวเลขการจับจองได้สูงสุดอันดับที่ 1 ในกลุ่ม Big Bike กว่า 50 คัน อันดับที่ 2 ก็คือ YZF R7 ถัดมาก็คือ MT-07 และ MT-09 รวมถึง MT-09 SP ที่หลายคนสนใจจับจองแต่ว่ากว่ารถจะมาต้องรอกันหลายเดือน หลายคนก็เลยไม่จับจองไปรอรถตัวจริงมาเลยทีเดียว และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha ในงานมอเตอร์โชว์ 2022 จากนี้ไป Yamaha มีแผนจะเปิดรถใหม่อะไรกันบ้าง ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ